น้ำซุปตีนไก่ อันนี้คือเราจะทำข้าวมันไก่นะจ๊ะนี่ ใส่ไก่ลงไป น้ำเดือดแล้วเด้อ อันนี้น้ำเดือดแล้วเราก็เบาไฟลง เบาไฟ น่องไก่แบบนี้สี่น่อง เราใส่ลงไปสี่น่องนะจ๊ะ แล้วเราก็จะตามด้วยหัวไชเท้านะจ๊ะ ใส่กระเทียมใส่ ใส่หอมไอเนี่ยหอมจีนเขาเรียกอะไร coriander หอมหอมจีนผักชีจีนเออ แล้วก็กระเทียมไปหน่อยนะแล้วก็จะตุ๋นนะจ๊ะตุ๋นไฟอ่อนๆเด้อ นี่นี่ข้าวมันไก่นะจ๊ะ ส่วนน้ำตรงนี้จะเอาไปหุงข้าวเด้อตักเอามัน เอามันมันไปหุงข้าวนะจ๊ะนี่เลย อุ้ยน่องไก่อบบัวบอก สี่น่อง สี่น่องกินจุกๆไปเลยจ้า ว่าสิซื้อไตไก่มาใส่แหมมันแบบ มันบ่มีซื้อผิดร้านนี่อันนี้คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรานะจ๊ะนี่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่คือแบบว่า เจ้มจนนี่ดูสิ น่ากินมาก น้ำจิ้มข้าวมันไก่ โอ้ยต้องแบบไปซื้อกึนไก่ด้วยนี่ ห่านออกข้างนอกแหม อยากกินกึน นี่คือต้มเสร็จแล้วนะจ๊ะแล้วก็ ไม่ให้เปื่อยมากเด้อ แล้วเราก็จะทากระเทียมเจียวนะคะน้ำมันกระเทียมเจียว เพื่อความหอม อันนี้คือเราจะไม่ต้มให้เปื่อยมากพอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะจ๊ะ ทาน้ำมันกระเทียมเจียวหอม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 นี่ หอมแล้วก็ เนื้อเขาจะเซ็ตตัวนะจ๊ะ มันก็จะแบบเนื้อเด้งๆนุ่มๆนี่ ทาน้ำมันกระเทียมเจียว คือมันน่ากินมากคือมันฉ่ำอ่ะ ไก่หุงวิธีใหม่เด้ออันนี้เราจะทำแบบนึ่งเราต้มก่อนต้มให้ได้เม็ดประมาณนี้แล้วก็มาผัด ผัดกับมันไก่นั่นแหละเออผัดกับมันไก่แล้วก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องใส่เกลือใส่ รสดี ผัดใส่ขิงใส่กระเทียม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง เราไม่ไปหุงเด้อเราจะเอาไปนึ่ง นี่ ไปนึ่งแบบนี้นะจ๊ะ
สิลงคือกันเดี๋ยวสิทายคือกันแหละค่ะสิลง ทักว่าเข้ามา
น้ำซุปตีนไก่